ช่วงนี้มันมีเรื่องของการระบาดหนักของโรคฉี่หนู มันเกิดขึ้นจากตอนที่เกิด เอ่อ การละ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำท่วม แล้วก็โรคเนี้ยมันก็ระบาดมากขึ้นนะ ล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า สามสิบ รายนะ แล้วก็ยอดผู้ป่วยจากโรคฉี่หนูเนี่ยสูงถึง สาม สามพัน ราย ก็ต้องบอกว่าหนูเป็นพาหะของโรคต่างๆมากมายนะ มันก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมคนเราถึงกลัวหนูมากๆนะ มันไม่ใช่เพิ่งในยุคนี้นะ ตั้งแต่อดีตแล้วแหละ เพราะว่านำพาโรคต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับ ล่าสุดจากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะ แล้วก็มีน้ำท่วมขังนะ มันก็เลยทำให้ เอ่อ เกิดการระบาด เพราะว่าคนเนี่ยต้องเดินลุยน้ำแบบเนี้ยเหมือนในรูป แล้วก็บางทีอาจจะไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วก็ไปเหยียบหรือแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆนะ มันก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อได้ เพราะว่าพอแผลหรือเขาเรียกว่า เอ่อ เท้าเราที่แช่อยู่ในน้ำนานๆ เกิดการเปื่อยเนี่ย มันก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปได้ง่าย รวมถึงถ้าเราไม่ได้ใส่รองเท้านะ ไปเหยียบเกิดเป็นแผลนู่นนี่นั่นขึ้นมา มันก็เลยทำให้ เอ่อ เชื้อโรคเข้าได้ง่ายนะ ผู้ป่วยโรคฉี่หนูเนี่ยมีการสูงมากกว่าค่ามัธยฐานในรอบ ห้า ปีย้อนหลังนะครับ เพิ่มขึ้น เอ่อ โดยเฉพาะในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานะ พบว่ามีผู้ป่วยสูงถึงประมาณ สามพัน ราย อย่างที่เล่าไปให้ฟังนะ แล้วก็อัตราการป่วยตายเนี่ยมันสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งโรคฉี่หนูมันติดจากเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างน่ากังวลนะ มันไม่สามารถที่จะหายได้เองนะ ไวรัสเนี่ยร่างกายสามารถรักษาได้เอง แต่เชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันต้องได้ตัวยา เอ่อ ฆ่านะครับ ไปช่วย ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถหายได้ง่ายๆนะ ซึ่งไอเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันก็สัมผัสมากับดินน้ำ แล้วก็อาหารที่ปนเปื้อนแล้วกัน รวมถึงพวก เอ่อ เขาเรียกว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆนะ ไม่ว่าจะปัสสาวะหรือเลือดของหนูนะ ที่มันออกมาก็สามารถติดได้ทั้งคนและสัตว์นะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ เอ่อ ติดแค่คนอย่างเดียวนะ มันติดไปที่สัตว์ แล้วก็อาจจะมาติดเราได้นะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกัน โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดน้ำท่วมขังแบบนี้แล้วเราต้องเดินลุยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยข้อมูลล่าสุดในช่วงมกราถึงถึงกันยายนปีนี้นะ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นนะ และลักษณะที่พบนะครับ ก็คือไข้เฉียบพลันหายใจหอบหืด เอ่อ หอบเหนื่อยนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังสิ่งที่ เอ่อ อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะ เพราะว่าน้ำมันท่วมอ่ะ มันท่วมได้ทุกที่จริงๆนะตอนนี้ ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินลุยน้ำ แช่น้ำเป็นเวลานาน หรือว่าย่ำโคลนลงไปแบบนี้นะ เพราะเราไม่รู้เลย ควรจะต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันนะ เพื่อป้องกันการรับเชื้อผ่านทางผิวหนัง เอ่ออย่างน้อยๆนะครับที่จะต้องทำงานแบบนี้ก็ควรใส่รองเท้าบูทหรือว่าที่มันเป็นเอี้ยมบูทเลยนะก็จะได้ป้องกันหรือว่าถ้าเกิดหากมีแผลจริงๆก็ควรใช้พลาสเตอร์แบบกันน้ำนะอย่างน้อยก็ช่วยได้ เอ่อแล้วก็หมั่นทำความสะอาดบ่อยๆครับเอ่อถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีน้ำท่วมแต่ยังไงก็ดีนะครับเพื่อป้องกันการทำรังของหนูเนี่ยก็เอ่อเห็นใน สวนใน บ้านถ้ามีรูมีอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะถ้าเกิดเป็น พื้นที่ที่มันมีหนูเนี่ยบางทีก็คงต้องใช้ยาเบื่อหนูหรือว่าอุดช่องพวกนั้นนะถ้าอยู่นอกบ้านก็ถมดินครับอย่าไปพยายามสร้างให้มันมีรูเพราะมีหนูเดี๋ยวก็มีงูอีกนะแล้วก็รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ เพื่อจะได้ป้องกัน โรคต่างๆได้นะครับแล้วถ้าเกิดหากมีไข้สูงนะหรือว่าคาดว่าอาจจะมีนะปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมไปพบแพทย์นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตกลงเราไม่สบายธรรมดาหรือว่าเราติดตัว ตัวตัวโรคฉี่หนูเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับมันอันตรายมากๆนั้นฝากเตือนทุกคนนะครับโดยเฉพาะส่งข่าวสารแบบนี้ถึงคนที่กำลังเจอภัยเรื่องน้ำท่วมด้วยต้องระมัดระวังหน่อยนะครับอย่าคิดว่าเออไม่เป็นไรนิดหน่อยแป๊บเดียวนะบางทีมันเรื่องแค่นี้มันมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราสามารถป้องกันได้นะครับ